มาไวยิ่งดีค่ะ อย่าไปบอกโอ๊ยเพิ่งคุยกันจะมาแล้วเหรอจะไปกลัวอะไร มาไวคือความโชคดีค่ะ มาไวรู้ไว มาไวรู้ไวค่ะ จำไว้ไม่เป็นไร มาไวบางคนเข้ามาปรึกษาแล้วนะคะโอ้ยเพิ่งคุยเขาบอกว่าเขาจองตั๋วจะมาหาอะไรจริงจริง ๆ มันจะมีแบบนี้ด้วยพวกที่แบบ คุยปุ๊บแบบ เดือนหน้าจะมาหาจริง ๆ แล้วจองตั๋วไว้เรียบร้อยแล้วพวกเนี้ย สังเกตดีๆด้วยจองตั๋วที่จะมาเรียบร้อยแล้วก็มาเข้าหา Holiday Girlfriend ก็มีแบบนี้ จองตั๋วไว้แล้วคืออยากรู้แล้วว่าจะมาก็เลยเข้าเว็บ สังเกตนะฝรั่งหลายคนในเว็ปหาคู่เขียนไว้ใน headline เลยนะ headline ข้างบนเลยว่า จะมาเมืองไทย ปีนั้นปีนี้ตอนเดือนนั้นเดือนนี้เขียนไว้เลยว่า จะมา คือพวกนี้ มีแผนจะมาอยู่ก่อนแล้ว แล้วก็เข้ามาหาผู้หญิง ระวังให้ดีพวกเนี้ย ระวังให้ดี มีเยอะมากที่มาแค่แบบมาเล่นๆหาเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเพื่อนนอน กลับไปก็ไม่ได้มีอะไร สังเกตดีๆนะฝรั่งที่ชอบมาเขียน headline แบบนี้ให้ผู้หญิงรู้ อุ๊ยเขาจะมาแล้วเขาจะมา แล้วในแผนกันมีเยอะมีมาหาแค่ เพื่อนนอนฟรีๆนะมีเยอะ เหมือนกันเพราะฉะนั้นดูค่ะ ดูการคุยดูการถ้าเขาบอกว่าเขาเลือกเราแล้วล่ะคะเชื่อได้ไหมเขาเลือกเราแล้วคำปากเขาพูดได้เลือกแล้ว แล้วถามว่าเขา take action อะไรบ้างคะที่ ให้ เราเชื่อว่าเขาเลือกเราแล้วเขาวางแผนจะมาหาเราเมื่อไร เขาคุยเป็นยังไง คุยทุกวันหรือเปล่าเขาบอก โอ้โหมันก็ต้องประกอบด้วยหลายอย่างอะถึงบอกว่าแค่คำพูดมัน cheap มันไม่มีราคาต้องดูส่วนอื่นด้วย เพราะว่าเนี่ยผู้ชายที่มันจะมาหา Holiday Girlfriend มันก็พูดแบบนี้ค่ะว่าฉันเลือกเธอแล้ว ฉันจะมาเจอเธอ มาถึงก็พาไปเที่ยวไปกินไปนอน กลับไปมันก็หายไป รถทางเหนือมันก็ดิ้วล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 ิ้วขึ้นเหนือค่ะ มันไม่ไปทางใต้ รถทางใต้มันก็ลงดิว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 ดิ่งดิ่งไปทางใต้ <laughs> มันไม่ขึ้นเหนือเพราะฉะนั้นขึ้นรถให้ถูกคันค่ะถึงบอก แล้วจะได้ไม่เสียเวลา เอ้า ขึ้นผิดคันละเนี่ย <laughs> ขึ้นมาตั้งนาน ลงกลางทางดีกว่า ไป ขึ้นให้ถูกคันลงกลางทางค่ะก็คือ หยุดก่อน หยุดก่อน ฉันขึ้นรถผิด ขึ้นรถผิดก็ไม่ถึงเป้าหมายค่ะรันบอกเดวิดเธอมาทำคลิปกับฉันหน่อย ตอบสาวๆแกขี้อายแกไม่เอา ฉันไม่ใช่ ฉันไม่เคย ฉันก็จะเป็นแบบนี้เขาบอก แต่แล้ววันหนึ่งมันจะมีคนมาถามเยอะแล้วรันก็ชอบไปถามแก รันก็อยากจะได้ยินจากปากของฝรั่งเนาะว่าผู้ชายเขาคิดกันยังไงเขาทำไมเขาเป็นอย่างนี้เขาคืออะไร อะไรเงี้ยแกก็ บอกว่า เธอแต่รันก็เลยบอกเธอนั่งอยู่ฉันแค่ถามได้ยินเสียงเดียวก็ได้แกไม่อยากเอาหน้าออกกล้องแกอาย ไม่อายคือเป็นคนที่ไม่ชอบกล้อง การอ้างรันถึงบอกว่าเขาอ้างก็มีหลายอย่างเช่นเขาไม่อาจจะบอกเราตามตรงว่าเรื่องหนึ่งเรื่องเงินก็เป็นส่วนมีส่วนหนึ่งที่เขามาไม่ได้นะคะ เรื่องเงิน เพราะว่าเราไม่รู้หรอก เขามีเงินเท่าไหร่ รายจ่ายเขาเท่าไหร่ เดือนเดือนหนึ่งมาเขามีเงินเก็บเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ไงทีนี้ฝรั่งหลายคนเขาไม่ยอมบอกเราว่าที่เขามาไม่ได้เพราะว่าเขายังเก็บเงินไม่ได้เขายังมีบางคนก็บอกตรงๆเลยว่าฉันเก็บเงินอยู่ อันนี้เราก็รู้แล้วเขามีปัญหาเรื่องเงินว่าเขามาไม่ได้มันต้องใช้เงิน มันต้องใช้เงินค่ะถึงบอกว่าฝรั่งที่จะเข้ามาหาแฟนต่างชาติอย่างเราได้เนี่ย ต้องมีความพร้อมเรื่องเงินนะคะ บางคนเก็บเงินมาได้ครั้งเดียวค่ะหลังจากนั้นมาไม่ได้อีกเลย มันก็มีเรื่องโน้นเรื่องนี้เข้ามาค่าใช้จ่ายโน้นก็มาไม่ได้อีกเลย สรุปแล้วคบกันมา 4-5 ปีก็ต้องหยุดไป เพราะมาไม่ได้ เราต้องเป็นตัวดึงดูดด้วยเป็นคนที่ดึงดูดเพราะอะไรถ้าเราไปดึงดูดคนที่ไม่ใช่ขึ้นมาอย่างเงี้ยมาไม่ได้คุยมานานเท่าไหร่ก็มาไม่ได้ อาจจะเป็นด้วยเรื่องเงินอาจจะเป็นด้วยเรื่อง หลายอย่างที่เขาไม่บอกเราหลายอย่างอาจจะเรื่องไม่หย่าอาจจะเรื่องแยกกันอยู่เฉยๆยังไม่หย่าอาจจะอยู่บ้านเดียวกันแต่ไม่มีความสุขก็เลยเข้ามาหารักออนไลน์แต่จริงๆแล้วผู้ชายคนนั้นยังไม่พร้อม ที่จะมีแฟนต่างประเทศเลยเพราะอะไรด้วยปัจจัยหลายอย่าง บอกเลยนะไม่มีเงิน มีแฟนคนไทยไม่ได้นะคะฝรั่งเนี่ย ไม่มีเงินไม่ได้นะคะ เพราะอะไรว่ามันต้องเดินทางไง มันต้องเดินทางบางคนเดินปีละครั้งนี่ยังถือว่ายากเลยกว่าจะเจียดเงินมาได้นะคะ อย่างรันอย่างทำวีซ่าอเมริกานะคะรันเข้าไปอ่านในกลุ่มวีซ่านะคะเยอะมากนะคะที่แฟนแค่มาเจอแค่ครั้งเดียวแล้วมาไม่ได้อีกเลยแล้วเขาก็ขอวีซ่าคู่หมั้นนะวีซ่าคู่หมั้นคือเจอกันครั้งเดียวก็ขอได้แล้วถ้าใครรายได้ไม่ผ่านมันก็จะไม่ผ่านขั้นตอนมาตั้งแต่การยื่นครั้งแรกแล้ว ทีนี้มันก็จะมีบางเคสก็สามารถหาสปอนเซอร์ร่วมได้คือเอาพ่อแม่แฟนมาร่วม เอานู่นเอานี่มาร่วมคือ รายได้ไม่ผ่านเกณฑ์ ทีนี้อันนี้เป็นข้อสังเกตฟังเลยนะคะเป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่ง ว่าเราจะเลือกแฟนว่าเราจะมาอยู่แล้วเราจะ อาจจะมีปัญหาเรื่องเงินกันหรือเปล่าหรือว่าสังเกตว่าคุณต้องคิดด้วยว่าโอ้เขามีรายได้ไม่ผ่านแล้วเราไปเราจะเป็นยังไงวะเนี่ย <laughs> คิดเรื่องนี้ด้วยนะคะ เราไปแล้วเราจะเป็นยังไงวะเนี่ยเรามาแล้วเราต้องส่งเงินให้ที่บ้านด้วยแล้วมาถึงนะคะเราถ้ามาด้วยวีซ่าคู่หมั้นนะคะ เราไม่มีกรีนการ์ดเราก็ทำงานไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นรอไปอีกบางคน2 ปียังไม่ได้กรีนการ์ดแรงร้านได้มาอยู่ที่เนี่ย แต่งงานปรับสถานะภายใน 90 วันตามกฎเขานะคะ ก็รออีกตั้ง 7 เดือน 7 เดือนเนี่ยรันคิดว่านานแล้วแต่หลายๆคนคิดว่าอุ้ยได้เร็วมากเลย 7 เดือนบางคนนะ1 ปียังไม่ได้เรียกสัมภาษณ์เลย 2 ปีแล้วยังไม่ได้อะไรเลยนะคะ คือรันถือว่าโชคดีมากๆที่ได้ไวนะคะ นี่ถามคนอื่นก็บอกโอ้ยไวมากเลย นี่ถือว่าไวแล้วนะคะ 7 เดือนเนี่ย แล้วระหว่างที่คุณมา ยังไม่ถึง 7 เดือนคุณก็ทำอะไรไม่ได้ คุณหาเงินไม่ได้ทำงานไม่ได้ แล้วรายได้แฟนก็ไม่พอจะกินคุณจะทำไงกันคะการที่ไม่มีกินหรือว่าเงินฝืดเคืองมาอยู่ด้วยกัน แล้วมันทะเลาะกันนะคะ ห <laughs> ลายคู่เลิกกัน เยอะมากนะคะ มาถึงแล้วแฟนไม่มีเงิน มีปัญหาเรื่องเงิน เราก็จะต้อง ซื้อโน่นซื้อนี่จะต้องส่งลูกส่งพ่อแม่ทางบ้าน ไม่มีขอแฟนเขาก็ไม่ให้เพราะเขาไม่มี ฝอจะมาเมษานี้หลายคนฝอจะมาเมษานี้เดทแรกนะคะ ตื่นเต้นมากคุณขอให้โชคดีนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ และอีกอย่างนะคะ แฟนคนที่คุยกับฝรั่งที่ไม่ฉีดวัคซีนนะคะ อันนี้ โอกาสเจอได้น้อยมาก เพราะประเทศไหนส่วนใหญ่นะคะ ไม่ฉีดวัคซีนเขาก็ไม่ให้เข้าประเทศไทยประเทศหนึ่งละไม่ฉีดวัคซีน ก็ไม่ให้เข้า ก็ไม่ให้เข้า หรือว่ามาฉีดที่นี่แล้วต้องกักตัวอีก ครึ่งเดือน มันไม่ได้อีกอะ <laughs> มันซับซ้อนมาก เพราะฉะนั้นใครที่แบบฝรั่งบอกไม่ฉีดฉันไม่ฉีดวัคซีนอย่างนั้นก็คือคุณไปทางอื่นได้เลยค่ะ ฝรั่งดื้อแบบนี้มีเยอะมากที่อเมริกา <laughs> ไม่ฉีดวัคซีนค่ะ จะไม่ฉีด นะคะ คนที่นี่ไม่ฉีดเยอะมากนะคะ ไม่เชื่อเรื่องวัคซีน แล้วอีกอย่างก็เป็นเรื่องการเมืองด้วย ไม่ชอบโจไบเดนกูไม่ฉีด <laughs> ถ้าทรัมป์มาเป็นกูจะฉีด <laughs> อย่างนั้นนะคะ มีเยอะมากเพื่อนเดวิดยังมีเลย ชอบทรัมป์มาก ไม่ฉีดวัคซีนกูไม่ฉีด โจไบเดนเป็นกูไม่ฉีด <laughs> จริงๆมัน ก็แปลกเนาะ วัคซีนมันป้องกันตัวเรานะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเมือง แต่คนที่นี่เอาเป็นการเมืองเยอะค่ะบอกเขาค่ะว่าสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ไทยแลนด์เปิดโอกาสให้เข้ามา ทุกคนไปนอนได้แล้วปะเดี๋ยวเราจะหาอะไรกินก่อน หิวมากเลย จะกินต่อหน้าทุกคนก็ไม่ได้เดี๋ยวหิว <laughs> เดี๋ยวทำให้ทุกคนหิว โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาดูไลฟ์นี้ค่ะ ขอบคุณทุกการกดหัวใจ พี่น้อยจะดูให้ดีที่สุดน้องรันเขาอายุเยอะแล้วด้วยนะคะ เราต้องดูว่าถ้าเราไปอยู่ เขาจะแต่งงานไหมเพราะว่าคนอายุเยอะส่วนใหญ่จะไม่เยอะจะไม่ค่อยแต่งงานแล้วนะ <laughs> เพราะเขา อายุเยอะแล้วจะแต่งอีกทำไมแล้วก็อยู่ด้วยกันเฉยๆไม่ได้เลยอย่างนี้ก็มี Good night ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อยขอให้โชคดีนะคะ